สวัสดีครับผมชาญวิทย์คนบ้านป่า วันนี้พามาชมข้าวโพดหวานอายุ1 เดือน สูงประมาณเกือบเกือบเมตรแล้วครับ ประมาณ 80 เซนให้ชมบรรยากาศ เริ่มเขียวแล้วครับ ข้างนอกมันร้อนนะครับ ย้อนแสง มีระบบน้ำจากน้ำลำห้วยธรรมชาตินะครับ ผ่านมาเป็นแบบนี้ครับตามร่องแบบนี้นะครับร่องมันก็พอมันล้นมาปุ๊บมันก็จะไหลเข้าตามร่องแบบนี้เล็กๆนะครับมันก็ซึมไปทั่วเลย นี่ก็ให้มาประมาณ2 วันที่แล้วก็ยังชื้นอยู่นะครับ จากน้ำห้วยธรรมชาติฝั่งโน้นฝั่งนี้ก็มี นี่ก็ลำห้วย มีตลอดปีนะครับ แต่นี่ลึกหน่อย จากที่ผมยืนอยู่ประมาณ 5 เมตร ลงไปถึงน้ำ น้ำก็มีประมาณ 1 เมตรนะครับ อันนี้ก็ไผ่ที่ก็ปลูกไว้ลำห้วยมันเป็นมุมพอดี ถ้าไม่มีไผ่ก็เรียบร้อยที่ดินที่นี่ไม่เหลือนะครับ เนี่ยซุงต้นเนี้ยท่อนเนี้ยไหลไปอยู่นู่น ประมาณ100 เมตรลอยไหลไปนะน้ำป่าเข้ามานะครับ รุนแรงมาก ข้างๆต้นข้าวโพดนี่ก็เป็นลำไยลำไยก็รื้อตัดแต่งกิ่งไปประมาณ3 เดือนที่แล้วก็อีกประมาณนี้ นี่เป็นไม้ผลนะครับ ปีละครั้งให้ผลผลิต อันนี้ปีละ2 ครั้งข้าวโพดปีละ2 ครั้งวันนี้ขออนุญาตนำเสนอเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ